อ่ะสรุปข่าวช่วงท้ายนะครับ The Mongol Z นะครับ หรือว่า The Mongols ตอนนี้นะครับ วี ดี ประกาศ แล้วทีมวาโลเฉยเลยนะครับ แต่ถ้าเข้าไปดูจริงๆ เราเห็นว่าเนี่ยเป็นข่าว ซี เอส ซะเยอะนะ แล้วเขาบอกว่าจะมาเล่นฮ่องกงไต้หวัน ถ้าดูจาก area ของประเทศ mongolia นะครับ แล้วในการข้าม region มาเนี่ย ผมเป็นห่วงในเรื่อง ping อยู่พอสมควรนะครับ เพราะถ้าดูในลักษณะ map จริงๆเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าเนี่ยมองโกแล้วก็ข้ามมาเล่นเนี่ย ประมาณเนี้ยถ้าดูจาก ping ผมให้บวกลบอาจจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเนี่ย แล้วคุณดูเมืองหลวงอย่างอูลันบาตอร์เนี่ย อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเนี่ย ถ้าสมมติสังกัดเขามีเงินพอและอาจจะทุ่มในตรงนี้ได้ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะทำนะ คืออ่าขยับ bootcamp มาอยู่ตรงโซนเนี่ย แต่ให้มันเล่น ping ปกติไปเลย แต่ส่วนตัวผมไม่คิดว่าเขาจะทำครับ ฝั่งมองโกเนี่ยจริงๆมีทีมวาโลเยอะมากนะครับ ลองไป search ดูได้ว่าแบบ Valorant Mongolia Tournament อะไรแบบเนี้ย คนที่ผมเคยคุยบ่อยจะเป็นคอนส์คนนี้นะครับ ผมเคยได้ contact ตอนที่อ่าตอนนั้นผมยังอยู่เซอร์เซียแล้วไอมันมีแก๊งหนึ่งทักเทปกิกมาว่าแบบอยากลองซ้อมด้วยกับเซอร์เซียนะ แล้วก็ได้ซ้อม แล้วก็ไอ้เจ้าเนี้ยกับอีกคนนึง มันมีคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยจะรู้จักบ่อย แล้วก็ไอออไมนัทอย่างเงี้ยออไมนัทเองก็มีข้อมูลของฝั่ง mongolia เยอะอยู่เนี่ย ผมสองคนเนี่ยจะรู้กันว่าฝั่ง mongolia เนี่ยมี line-up บางคนที่พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ตั้งแต่ให้ตั้ง tier เทียบกับทีมแบบฮ่องกงไต้หวันหรือกระทั่งทีมจีนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอยู่ล่างๆอะครับ ยังต้องพัฒนา skill ceiling อีกเยอะ เนื่องจากว่ารูปแบบในการเล่นเนี่ยยังเน้นแบบเน้น contact เน้นจังหวะแบบ trade อะไรพวกนี้เยอะอยู่นะครับ เท่าที่ผมไปดูgameplay คร่าวๆ แล้วก็เรื่องของการจัด comp อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะฉีก meta พอสมควรนะครับสำหรับทีมฝั่งมองโกอะไรแบบนี้ อ่ะ wippie เรารู้ไปแล้ว wippie คือไปไล่ๆมาตัวเต็งที่จะมาใช่ไหมตัวเต็งที่จะมาเขาบอกว่าอาจจะเป็นอโปรโตนะครับเนี่ยอโปรโตตำแหน่งก่อนหน้านี้ที่เล่นจะเป็นลักษณะ main เซนนั่นแหละนะแล้วคัด Challenger มาอยู่ดีออกจากทีมอย่างเงี้ยมีมูลว่าน่าจะได้เซ็นกับสักทีมหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งที่มีข่าวคือจะตำแหน่งใกล้ๆกันคือมูสนะครับซึ่งมูสเนี่ยก็อยู่ tier สองเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีฉีกมาเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ คนต่อไปที่ C9 อาจจะปรับมีข่าวว่าอาจจะเป็นเจคนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่า smoke ในระดับ tier สองจะมีใครให้ที่มาแทนได้บ้าง แต่มี น้องในแชทบอกว่าเซนเดอร์เนี่ยบาบาบาอะไรอย่างนี้ก็ต้องมาดูว่า เอ็ม แปดสิบ เนี่ย จะยอมเสียเซนเดอร์ไปหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเทียบกับทีมอื่นๆเนี่ยน่าห่วงอยู่ แพนคาด้าล่ะแพนคาด้าเซนยังใช้ไม่คุ้มเลยเซนติเนลยังใช้ได้ไม่คุ้มเลยครับลองคิดเอาแล้วกันนะ น้องทอยฟรี ผมกำลังนึกอยู่ว่าวันนั้นน้องทอยฟรีหรือใครว่าที่มันถามเรื่อง อาร์ บี ผมจะได้กลับไปแก้ชื่อ YouTube เอ้ยคลิป YouTube ให้ ที่ถามเรื่อง อาร์ บี ว่าคลิปนั้นเป็นสปอนให้นะครับ นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้จะ มีไอ้เจ้า มูติตานะครับหรือว่า เอ็ม ที เอ ของครูที่แบบ ทวีตแปลกๆอยู่เป็นอารมณ์เศร้าๆนะครับเขา ถามในลักษณะที่แบบว่าอาจจะมีการปรับ line up อีกรอบนึงนะ แต่ถ้าดูจากผลงานอย่างครูอย่าง C nine เงี้ยจะเปลี่ยนก็ไม่แปลกนะครับ เนี่ยไอ้พวกที่แดงๆแบบเนี้ยห้าทีมอะรอดูได้เลยครับ อาจจะมีการขยับนะครับรวมไปถึงโซนอื่นๆด้วย ส่วนจะ catch up ข่าวยังไง หรือว่าถ้าจีนเนี่ยอยู่ดีๆมีเปลี่ยนแบบไวๆอย่างเงี้ยก็ มานั่งพูดคุยกันในช่องได้นะ ถ้าสมมติอย่างวันเนี้ยผมมานั่ง stream ได้วันอื่นก็น่าจะมาได้ครับแต่ขอเลยว่าอากาศเนี่ยอย่าร้อนเกินนะถ้าร้อนกว่านี้ผมบอกเลยว่า หนักแล้ว วันนี้ผมรู้สึกว่ายังโดนโกรกๆหลังอยู่ลมยังโกรกๆหลังนะฮะ อ่าไทรูเนี่ยควรเปลี่ยนนะครับ ทั้งๆที่ line up เนี่ยดีมากผมว่าที่เปลี่ยนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของการ coaching นะครับถ้าให้ผมเน้นเรื่องไทรูเนี่ยคุณดู line up ไทรูเนี่ย มันรวมตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยนะเก่งๆในยุคก่อนของจีนนะครับ อ่า แล้วก็แง่มุมข่าวอื่นๆก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับที่จะงวดขึ้นมาหน่อยคือ Game Changer และรวมไปถึงฝั่งของ Challenger นะครับที่จะ สรุปผลในช่วงเร็วๆนี้นะครับ เพื่อที่จะตัด Airtime กลับไปให้ฝั่งของ Master นะครับอย่างที่ผมบอกอะ จีนอ่ะอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการแลก knowledge กับโค้ชต่างชาติอยู่นะครับแต่เหมือนเขาก็ยังสองจิตสองใจอยู่เพราะว่า บางทีก็ work บางทีก็ work ไม่สุดนะครับเนี่ยอย่างใช้โค้ชรัสเซียหรือว่าวาวอนาไลท์ที่ยังได้อ่า ยังได้ทำอยู่เนี่ยล่าสุดก็ ไม่ได้ผ่านรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ต้องคุยกันไปนะในจีนแต่ผมมองว่าอาจจะต้องเอาโค้ชต่างชาติมาช่วยแลกเปลี่ยนในเรื่องของความรู้นะครับ เพราะผมมองว่าในจีนเนี่ย มันมีทีมที่จะมาไล่กดดัน อี ดี จี ได้ดีกว่านี้แต่มันมันยังไม่โผล่มาสักที นะ อ่ะวันนี้ข่าวสั้นๆก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปลง YouTube ให้นะ